สวัสดีครับ พบกับกำนันโอ้นะครับ กับโครงการใหม่นะครับ โคกหนองนาโมเดลไอ้ที่อยู่ ข้างๆข้างหลังผมนี่ก็คือมันเป็นโครงการหนึ่งที่ลูกค้านะครับที่ได้อุดหนุน ซื้อขายที่ดินโดยผ่านทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะฮะแล้วก็ทำเป็น ร่องสวน อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะ เพราะว่า อย่างน้อยอ่ะตอนนี้มันเศรษฐกิจ พิษเศรษฐกิจพิษโรคโควิด พิษหลายๆอย่างนะครับในเมืองตอนนี้มันมันไม่น่าอยู่ละนะครับก็เลย ตอนเนี้ยทีมงานของเราก็เลยมีไอเดียว่าเราจะทำโคกหนองนาสำเร็จรูปนะครับท่านจะดีแค่ไหนท่านที่ไม่ต้องซื้อที่ดินเปล่านะครับ บางคนอ่ะ ซื้อที่ดินเปล่าก็จริงแต่ไม่รู้เริ่มเมเนจยังไงไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงขุดร่องยังไงเอาแมคโครที่ไหนเริ่มต้นทำยังไงอย่างเงี้ยเราจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ลูกค้าคนหนึ่งนะครับซื้อไปในเนื้อที่ห้าไร่สามงานนะฮะก็ทำเป็นร่องสวนแบบนี้แหละนะฮะตามตัวอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ มีทั้งติดต่อประสานงานเรื่องแมคโครเองติดต่อคนล้อมรั้วเองหรือ บางท่านก็ให้เราติดต่อประสานงานให้แต่ราคาเราไม่ยุ่งเราตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ ท่านดูเนี่ยในในร่องเนี้ยท่านจะ เลี้ยงปลาก็ได้ เลี้ยงปลาคาร์ฟขายส่งออกหรือจะเลี้ยงปลาที่ตลาดต้องการนะครับปลูกผัก ปลูกผักเนี่ยคือสำคัญที่สุดคือระบบน้ำนะครับผมบอกได้เลยน้ำสำคัญที่สุดในการทำการเกษตรนั่นคือหัวใจหลักไฟฟ้านี่ไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวนี้มันมีโซลาร์เซลล์ละนะฮะ ก็เนี่ย ที่ยกร่องเนี่ยเราจะปลูกมะม่วงก็ได้มะพร้าวน้ำหอมก็ได้หรือจะปลูกผักกาดคะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง มันได้หมดไงฮะมันจะมีความสุขไหมโคกหนองนาโมเดลเนี่ยมันจะถูกออกแบบมาเพื่อให้เราอยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอกินในสิ่งที่เราปลูกปลูกในสิ่งที่เรากินไม่เหมาะสำหรับที่ ท่านจะหวังผลกำไรเป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อนขนาดนั้นนะฮะในหลวงท่านสอนไว้แบบนั้นนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะเขาจะสอนแบบอยู่อย่างพอเพียง ใช้พื้นที่หนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนมันใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะฮะมันต้องศึกษานะครับอันเนี้ย มันจะเป็นโมเดลสำเร็จรูปเลยถ้าใครติดตามช่องบอยเศรษฐีนคราชก็จะมองเห็นเลยว่าเราจะมีการโพสต์ในเพจอยู่ว่า เตรียมพบกับเนี่ยฮะโคกหนองนาโมเดลเร็วๆนี้เลยนะครับ ซึ่งในในเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับท่านท่านต้องการอะไร คือมันเป็นที่ดินเปล่าท่านเหมือนเหมือนกระดาษสีขาวอ่ะท่านอยากจะสีอะไรระบายท่านหยิบลงไประบายตรงนั้น ทาสีแดงมันจะได้สีแดงทาสีขาวมันจะได้สีขาวทาสีดำก็จะได้สีดำเหมือนกันนะฮะ เราอยากปลูกอะไรบนพื้นที่เรา กะเพราคะน้า ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก คือมันจะดีกว่าไหมถ้าเรายกร้านค้าร้านหนึ่งหรือยกห้างสรรพสินค้ามาไว้ในที่ของเรานะฮะเหมือนเซเว่นอะเซเว่นมันก็มีทุกอย่างให้คุณได้เลือกเหมือนกันนะฮะในแปลงในที่ดินของเราสามไร่ห้าไร่สิบไร่หรือจะร้อยไร่ เราก็เนรมิตมันได้ทั้งหมดนะครับ แต่จะดีกว่าไหมถ้าคุณซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วนะฮะ แล้วแต่นะครับท่านจะซื้อแบบสำเร็จรูปก็ได้หรือซื้อแบบเอ่อ เป็นที่ดินเปล่าแล้วให้เราจัดสรรให้ก็ได้นะครับมันก็มีหลากหลายนะฮะก็อยากจะให้ท่านลองเข้ามาดูนะครับลองเข้ากดติดตามบอยเศรษฐีนาคราชดูมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะครับ เราไม่ได้ก๊อปปี้ความคิดใคร เราไม่ได้ก๊อปปี้นโยบายของใคร นะฮะถ้าใครติดตามช่องเราเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเราอะเดินด้วยตัวตนของเราตั้งแต่แรกแล้วโดยเฉพาะการรีวิวตั้งแต่ต้นนะฮะ ผมกับคุณบอยก็เดินกันสองคนมาตั้งแต่แรกนะฮะจนกระทั่งก็มี นักก๊อปปี้อื่นเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อยากจะให้ท่านดูนะฮะซื้อที่ดินเนี่ยเงินไม่ใช่บาทสองบาทใครก็ซื้อได้ถ้ามีตังค์แต่ท่านดูการ บริการหลังการขายและก่อนการขายนะฮะและเตรียมพบกับช่องบอยเศรษฐ